เป็นเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก
เอา <coughs> ครับสวัสดีครับท่าน
และเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ทุกทุกท่านนะครับ
ที่นำ
วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ใน งาน พระราชทานน้ำอาบศพนะครับ ของพระครูนิเทศสารกิจ เจ้าวาดวัดเกาะแก้วเวฬุวันตอนนี้เอ่อ
ก็แลการนี้
เจ้า พระเถรานุเถระนะครับกำลังทยอยกัน ส่งน้ำนะครับอาบน้ำให้กับหลวงพ่อแดงวันนี้วันที่เจ็ด
เจ้าอาวาสวัดพระนำเสด็จ
วันนี้ที่แปดนะแปดมิถุนายนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ประธานในการนี้ แต่ในเบื้อง
ท่านที่มาเป็นประธานวันนี้ก็คือเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ซึ่งได้มีโอกาสมาในการนี้แล้วนั้นในการประกอบพิธีอาบน้ำศพไปเป็นลำดับแต่เบื้องต้น
ครับอีกก็คง
คณะสงฆ์
สักครู่ใหญ่ๆนะ ทาง
ที่ยังไม่มา
สมเด็จ
ต่าง
พระพุทธาจารย์เจ้า
ได้
อาวาสวัดไตรเพชรคงจะเดินทางมาถึงนะครับ
ส่วนบรรดาญาติบรรดาโยม หลังจากที่ พระคุณเจ้าสงศพอาบน้ำศพครบทุกรูปทุกท่านแล้ว ขอเชิญญาติโยมต่อลำดับของเลยนะ ให้ได้เป็นไปตามลำดับนั้น ซึ่งเมื่อถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ในการประกอบพิธีน้ำหลวงอาบศพก็จะได้ประกอบพิธีเป็นผู้สุดท้ายถึงธรรมเนียมประเพณีแล้วเสร็จกิจอัญเชิญสรีระศพนั้นบรรจุที่หีบไปรองรับแล้วนั้นแล้วเสร็จจึงยกหีบขึ้นณที่ตั้งบัดนั้นและอาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงสมณศักดิ์ทั้งสิบรูปได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เพื่อจะได้ประกอบพิธี บังสุกุลปาชีอันเป็นธรรมเนียมประเพณีของพิธีหลวงทั้งสิบรูปนั้นก็แลในการนี้ พระมหาเถรานุเถระซึ่งได้เมตตามาถึงแต่เบื้องหน้าในเบื้องต้นนั้นมีท่านเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราพระธรรมปริยัติบดี และท่านเจ้าคณะอำเภอ ราชสารเจ้าคณะอำเภอพนมสารคามและท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสนามชัยเขตพระครูสิริธรรมานุวัฒน์พระครูวิมลธรรมการวัดไผ่โชคพระครูอดุลธรรมานุวัฒน์วัดไผ่เงินโชตนารามพระครูสิริธรรมปัญญารองเจ้าคณะอำเภอพนมสารคามพระครูศรีพุทธิกรเจ้าคณะอำเภอพนมสารคามวัดท่าเกวียนพระครูสังวร ธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดหนองรีพระครูสุทธิสารพิบูลเจ้าคณะตำบลหนองแห พระครูสุตตะอุทยานุวัฒน์เจ้าคณะตำบลหนองยาวพระครูวิสารสุ กิจเจ้าคณะตำบลพนมวัดท่าเตียนเป็นต้นเป็นอาทิแต่ทั้งนี้บรรดาพระมหาเถรานุเถระอีกจำนวนมากต่างทยอยมาคืนนี้ กรุงเทพสารนามเดิมว่าหลวงพ่อแสดงและว่าหลวงพ่อสิทธิ์ท่านแล้วแต่พระมหาเถระอำเภอบางคล้า อำเภอบ้านเฉพาะในส่วนของพระเดชพระคุณผู้นายกซึ่งเป็นที่ เป็นลำดับและประกอบพิธีแเพื่อประกอบบรรจุลงทีพระใหญ่ ลำดับสืบไป ชุดข่าวว่าก่อนได้เลยจ้ะ แต่ถ้าบอกว่านี้ข่าวว่าเมื่อมีพระขึ้นมาได้ยืนมาแยกนั่งรอ